สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้คุณครูแต้วจะพาไปเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ยังอยู่ในเรื่องของ phonics ก็คือการออกเสียงนั่นเองนะคะ วันนี้จะออกเสียงของตัวอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมฝึกพูดตามด้วยนะคะ
A T ut.
A T ut.
อ่าคำนี้นะคะประกอบไปด้วยตัว U ที่ออกเสียงว่าอะ และก็ตัว T ที่ออกเสียง t นะคะ รวมกันก็จะเป็น at พูดเร็วๆนะคะ ก็จะเป็นคำว่า at at
N ut nut.
อ่าคำนี้นะคะ มีตัว n อยู่ข้างหน้าตัว n ออกเสียง n at nut นั่นก็แปลว่าถั่วนะคะ ถั่วที่กินได้นะคะ
N ut nut.
N ut nut nut.
N ut nut nut.
อย่าลืมออกเสียงตามนะคะ
H ut hut.
อ่าคำนี้นะคะคำว่า at มาต่อท้ายของตัว h ตัว h ก็จะออกเสียงว่า hut อ่าตัว h ก็จะออกเสียงว่า h นะคะอ่าเด็กๆออกเสียงตามนะคะ h at hat hut hut ที่แปลว่ากระท่อมนะคะ
Hut.
H ut hut hut.
K ut cut.
อ่าคำนี้นะคะ ตัวอักษรตัวแรกเป็นตัว C จะออกเสียงว่า k k at cut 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 ที่แปลว่า ตัดนะคะ ในภาพนี้ก็
Cut.
ในภาพนี้ก็จะเป็นใช้กรรไกรตัดกระดาษนะคะ
Ut cut cut.
Hut, cut, nut.
Hut, cut, nut.
Hut, cut, nut.
ในส่วนของคำที่ออกเสียงว่า at ก็คือตัว u และตัว t at at ออกเสียง t เบาๆด้านท้ายนิดนึงนะคะ at นะคะ ก็จะมีคำศัพท์อยู่สามคำให้เด็กๆได้รู้จักนะคะอ่าสังเกตนะคะ ตัวท้ายจะเป็น at เหมือนกันทั้งหมดเลยอ่าแต่ว่าจะมีตัวอักษรตัวแรกจะไม่เหมือนกันนะคะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ hat hat Cut cut nut nut เวลาที่เราออกเสียง อัดเนี่ย ปากเราหรือหน้าเราเนี่ยจะยิ้มนิดนึงนะคะ อัด แบบนี้นะคะ อ่ะอีกรอบนึงนะคะ hut ดูปากคุณครูนะคะ cut nut อ่าฝากเด็กๆไว้สามคำสำหรับคำอ่าคำศัพท์ที่ออกเสียงอัดนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืม อ่าหยิบใบงานที่คุณครูแนบไว้ให้ด้านล่างนะคะอ่าเอามาทำได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ